สวัสดีครับ มื้อนี้เมนูต้มไก่บ้านครับ นี่ครับ เตรียมเครื่องนะครับ ต้มน้ำไว้ท่าเลยครับ ตะไคร้ ข่านะครับ หั่นข่าลงครับ ต้มน้ำไว้ท่านะครับ นี่ครับ เอาไก่มาลนนะครับ ยกขนแล้วเรียบร้อยครับ เหลืองหุ้ยๆ ครับ ไก่เถิกน้อยนะครับ กำลังเป็นบ่าว นี่ครับ เหลืองเลยครับ เหลืองๆ เลย ลนแก๊ส ยก นี่ครับ เหลืองๆ งามๆ เลยครับ นี่ครับ สุดยอดเมนูบ้านเฮาครับ นี่ครับ หั่นเรียบร้อยครับ สับเรียบร้อยนะครับ เป็นตอนแล้ว นี่ครับ เอามาลงหม้อครับ หม้อก็เดือดแล้ว นี่ครับ ลงหม้อเลย เดือดแล้ว เอาเลือดมาใส่นำนะครับ เลือดที่เราปาดคอแล้วครับ ปาดคอไก่นะครับ เอามาต้มใส่กันเลยครับ นี่ครับ รอสุกครับ รอมันเปื่อยหน่อยนะครับ นี่ครับ เบิ่งวิธีการวางทัพพีแล้วครับ นี่ครับ สุกแล้วเรียบร้อยนะครับ พร้อมเสิร์ฟครับ นี่ นี่ครับ สุดยอดครับ เมนูต้มไก่นะครับ นี่ก็ตักไปให้ผู้เฒ่ากินก่อนนะครับ มันเลยเบิ่งก็ยังบ่หลายนะครับ นี่ครับ ตักใส่ถ้วยครับ พร้อมแจ่วนะครับ สุดยอดครับ แซ่บๆ ครับ